ส่วนเรื่องนี้ค่ะจะเรียกว่าเป็นแชทมรณะก็ว่าได้ค่ะเด็กวัยรุ่น2คน16กับ17ค่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินข้าวระหว่างกินข้าวแบบ enjoy eating เลยกำลังอร่อยอยู่เลยค่ะปรากฏว่ามีแชทมรณะส่งข้อความมาบอกว่าข้าวมื้อสุดท้ายกินซะหลังจากนั้นถูกไล่ยิงค่ะเจ็บ1ตาย1ดูคลิปนี้ค่ะ ญาติพี่น้องค่ะคุณผู้ชมคนในครอบครัวค่ะเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของผู้ตายก็คือในเบิร์ตอายุแค่16ปีเท่านั้นเองค่ะเป็นลมค่ะกอดกันร้องไห้เลยนะคะ ตัวของในเบิร์ตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ฟุตบาทค่ะคุณผู้ชมโดนปืนยิงเข้ากลางแผ่นหลังนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ 16 ตุลาคมค่ะบนถนนเส้นหลักเลยก็คือสาย 345 หน้าร้านพักเครื่องค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีแล้วเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนรอดชีวิต1คนบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะก็เป็นเพื่อนของผู้ตายค่ะชื่อว่านายเดชาอายุ 17 ปีเขาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คาดว่าคนที่ขับรถมาประกบยิงคงขับตามหลังแล้วก็ยิงมาด้านหลังหลังจากนั้นค่ะเมื่อมีการยิงกันเกิดขึ้นรถคว่ำค่ะเขาก็เลยมีแผลถลอกตามเนื้อตามตัวเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผมกับเพื่อนเนี่ยก็ชวนกันไปกินข้าว
คนร้ายมารถอะไรอ่ะ มากี่คนเห็นไหม
ทีนี้เบิร์ตเป็นคนซ้อนผมเป็นคนขี่พอ
กระบะสีอะไรจำได้ไหม ยี่ห้อ
กินเสร็จเราก็จะกลับบ้าน
จำได้ไหม สี่ประตู
ระหว่างทางเจอรถกระบะคันหนึ่ง4ประตูสีน้ำเงินผมก็จำทะเบียนรถไม่ได้หรอกเขาขับรถตามประกบด้านหลังแล้วก็รัวยิงใส่ทันที
สีน้ำเงินยี่ห้อจำได้ไหม
6-7 นัดน่ะกระสุนเดินเพื่อนของผมแล้วมันก็คว่ำคนร้ายก็หนีไปเลย ค่อนข้างมั่นใจนะตัวของเดชาบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มใช้ Facebook อวตารกลุ่มหนึ่งอวตารคืออะไรอาจจะตัวตนอีกแบบหนึ่งไปสร้างหลุมแอคอีกแบบหนึ่งแล้วก็เคยส่งข้อความมาก่อกวนท้าทายค่ะคุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้ก็ท้าทายเหมือนประมาณว่าออกมาสักทีสิเราเลยคิดว่าเขารู้เขาแอบซุ่มดูว่าเราไปไหนมาไหนหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายกำลังกินข้าวกันอยู่ส่งแชทมาบอกอีกว่าข้าวมื้อสุดท้ายกินซะนะ
อืม
เขาไม่รู้เลยว่ากลุ่มไหนเพราะว่ามันเป็นอวตารไงคะมันเป็นแอคกลุ่มไงคะอันนี้ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะสุดท้ายหลังได้รับแชทนี้เพื่อนผมโดนยิงตายฟังเสียงนายเดชาค่ะ
คนขับหรือคนนั่งเป็นคนยิง
คนซ้อนคนที่หลังประตูที่สี่ซ้ายมือครับประตูหลังซ้ายมือ
ประตูหลังด้านซ้ายเป็นคน
เปิดกระจกมายิงเลยครับ
แล้วได้พูดอะไรก่อนไหม
ไม่พูดครับมันยิงมาจากข้างหลังเลย
อืม
มันแค่ทักมาบอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์พวกผมก็เลยหาทางหนีอ้อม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 ไป ก็คือไม่อยากให้ประชันหน้ากันอ่ะพอทีนี้
อืม เราเคยเจอมันตอนแรกที่ไหน
ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้ตัวเลยขับมาอยู่เฉยๆไม่รู้เรื่องเลย มาจากข้างหลังเลยพี่
เอาละท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังคลุมเครืออยู่นะครับว่าสาเหตุในการก่อเหตุคืออะไรเพราะว่าคนเพื่อนผู้ตายที่เป็นคนขี่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องจริงๆนะถูกไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เราส่งศิริรัตน์รัตนสิมานนท์ครับผู้สื่อข่าวช่อง8ของเรานะครับลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับเราก็ไปคุยกับชาวบ้านก่อนนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็เลยรีบวิ่งมาดูตอนนั้นเนี่ยเห็นคนถูกยิงแล้วล้มลงไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เองนะตามภาพที่เราเห็นไหมครับชาวบ้านนะครับเขาก็เอาข้าวกล่องน้ำดงน้ำดื่มนะมาวางอยู่ที่ริมฟุตบาทแบบนี้ริมถนนมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณนะครับตามความเชื่อ วันนี้เราได้คุยกับคุณสัญญานะครับเจ้าของร้านขายเครื่องเสียงนะครับซึ่งรู้จักกับนายเบิร์ตผู้เสียชีวิตนะครับคุณสัญญาบอกเรานะครับบอกว่าสงสารน้องเขาจริงๆนะเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละเพราะว่าน้องคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับลูกชายผมนะครับช่วงตอนที่เขาเด็กๆเขานิสัยดีนะครับไม่เกเรนะอยู่ในสายตาตลอดแบบนี้แล้วก็มานั่งกินข้าวที่ร้านเนี่ยเป็นประจำ ก็เสียใจอยู่เหมือนกันครับที่เบิร์ตจากไปเร็วแบบนี้ครับลองฟังคุณสัญญาดูครับ
ช่วงสักประมาณ บ่าย 3ได้ยินเสียงปืนประมาณสัก 3-4 นัดได้ใช่ครับ ก็วิ่งมาดูตอนแรกไม่คิดว่าจะใช่นะ พอเดินเข้าไปใกล้แฟนก็เดินเข้าไป ก็โอ้โหเพื่อนลูกชายก็โอ้โหตกใจมาก รีบโทรรถ โทรเต็กตึงพยาบาล กับญาติเขากับพ่อแม่ ให้มาดู
น้องเป็นคนยังไง
ก็นิสัยดีนะ
เกเรไหม
ก็ไม่มีนะครับ
คือก็อยู่ในสายตาเราตลอด
ใช่ใช่ครับใช่
ทีนี้เรื่องของความคืบหน้าทางคดีค่ะคือตำรวจเอาไปได้คลิปจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็จะเห็นวินาทีก่อเหตุเลยแล้วก็เห็นกระบะคันนั้นค่ะตำรวจบอกว่าเขาน่าจะมากันเยอะแหละไม่น่าจะต่ำกว่า3คนนะคะแต่รู้ผู้ก่อเหตุแล้วค่ะว่าเขาเป็นใครตอนนี้กำลังขอออกหมายจับวันนี้นะคะก็คาดหวังว่าตำรวจจะตามจับกุมตัวได้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าการก่อเหตุอุกอาจเหลือเกินค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8